วันนี้เราจะมารีวิวการเข้าพักที่โรงแรม แอม ไชน่าทาวน์ เรสซิเดนซ์ เยาวราชนะคะ ซึ่งอยู่ด้านหลังของ shopping mall ที่ชื่อว่า แอม ไชน่าทาวน์ พอเราจอดรถที่ลานจอดรถของห้างเรียบร้อยมาด้านหลังก็จะเจอตึกโรงแรมแบบนี้นะคะ จะเห็นสัญลักษณ์เลยว่า แอม ไชน่าทาวน์ นะคะ เสร็จปุ๊บประตูทางเข้าเนี่ยจะอยู่ข้างหน้าของเราตรงนี้นะคะ แต่ว่าวิธีการที่จะรับกุญแจ เราจะต้องเดินไปทางนี้ซอกข้างๆนี้ค่ะ ตามมาค่ะทุกคน แล้วเราจะเห็นกล่องนะคะ ที่เป็นกล่องไปรษณีย์ เอ่อ กล่องล็อกรหัสแบบนี้นะคะ ซึ่งทางเจ้าของห้องเขาจะส่งรหัสไว้ให้เรานะคะ ซึ่งแต่ละคนก็อาจจะเหมือนกันไม่เหมือนกัน อันนี้ต้องคอยเช็คจากอีเมล เสร็จปุ๊บเมื่อเราได้รหัสแล้วนะคะ เราก็หมุนรหัสตามที่เขาบอก แล้วก็กดตรงนี้ลงมา เพื่อเปิดล็อก เปิดออกมาจะพบกับกุญแจห้องที่เราจองไว้ พร้อมทั้งบัตรจอดรถนะคะ จะเขียนว่า free parking แบบนี้ เอาบัตรจอดรถใบแรกที่เราเข้ามาตอนที่เข้าในห้างนะคะ คือใบเก่า เทียบดูนะคะ อันนี้ใบที่เขียนว่า free parking อันนี้คือใบเดิม เอาใบเดิมไปคืนที่ทางออกก่อนนะคะ แล้วเวลาเราออกจริงๆ เราจะใช้ใบที่เป็นบัตรฟรีเพื่อจะไม่ต้องเสียค่าจอดรถค้างคืนนะคะ ถ้าเราไม่มารับกุญแจกับบัตรจอดรถแบบนี้ เราหมดสิทธิ์ที่จะเข้าห้องพักเลยนะคะทุกคน เสร็จแล้วก็ปิดกุญแจปิดกล่องล็อกเกอร์เล็กๆอันนี้นะคะ หลังจากนั้นเราก็ไปทำการคืนบัตรจอดรถใบเก่า และเก็บบัตรจอดรถแบบฟรี อันนี้เอาไว้ พร้อมทั้งกุญแจห้องก็ขึ้นไปห้องพัก เดี๋ยวจะไปดูห้องพักกันค่ะ ตอนนี้เรากำลังจะตั้งเอาบัตรจอดรถใบเก่าไปคืนด้านนอกก่อนนะคะ ไปตามทางนี้ ซึ่งบัตรจอดรถใบเก่านี้นะ เราได้จากตู้นี้นะคะ ตอนที่เราเลี้ยวเข้าที่จอดรถมาเนี่ย เราได้จากตู้นี้โดยการสแกนมือตรงวงกลมสีฟ้า ฝ่ามือสแกนนะคะ แล้วก็จะมีบัตรจอดรถออกมาให้ เราก็จะได้บัตรใบนี้ออกมาตั้งแต่แรกเลย แล้วก็ผ่านไม้กั้นนี้บนเข้าไปค่ะควรจะผจญภัย
ก็สนุกดีอ่ะ
ส่วนนี้ก็จะเป็นด้านหน้าของ ส่วนนี้ก็จะเป็นด้านหน้าของ ไอ แอม Chinatown ซึ่งเป็นห้างที่อยู่กลางเยาวราชเลยนะคะ จุดสังเกตจุดเด่นก็คือมีมังกรทองข้างหน้านี้ค่ะ ทีนี้ บัตรเก่าที่เราจะต้องคืนนะคะ ซึ่งเราเพิ่งได้รับจาก kiosk ตรงนี้นะคะ แล้วเราไปจอดรถมาเรียบร้อยแล้วเนี่ย เราก็เอาบัตรเก่ามาคืนให้กับพี่รปภตรงนี้ จุดเดียวกันจุดที่เข้ามากับจุดออกคือช่องเดียวกันนะคะ มาคืนตรงนี้ สวัสดีค่ะ อันนี้จะมาคืนบัตรที่ตอนเอาเข้ามาค่ะ จะใช้บัตรนี้แทน พอดีพักโรงแรม
ลูกค้าต้องเสียก่อนนะคะ
ฮะ แล้ว
เลยสิบห้านาทีอะค่ะ
อ๋ออ๋อไม่ทราบอ่ะ อันนี้นะคะ ถ้าเข้ามาแล้วเลย สิบห้า นาที จะต้องเสียค่าจอดรถด้วยนะคะ ยังไม่ได้ฟรีนะคะ เสียค่าจอดรถ สี่สิบ บาทนะคะ แล้วถึงจะสามารถใช้ไอ้บัตรฟรีนี้ได้ ถ้าไม่เกิน สิบห้า นาทีไม่เสียตังค์นะคะ ทีนี้เราก็ขึ้นไปที่ห้องพักของเรานะคะ ห้องของเราจะอยู่ชั้นหกค่ะ แป๊บหนึ่งห้องอะไรวะ ศูนย์หก ศูนย์หก หก เอ ศูนย์หก เจอแล้วค่ะ นี่คือห้องของเรา อันนี้ก็จะเป็นห้องพักของเรานะคะ ครัวนะคะ ก็จะมีซิงค์ล้างจาน ไมโครเวฟถ้วยจาน กาต้มน้ำร้อนนะ แล้วก็มีตู้เย็น ให้เรานะคะ แต่ว่าไม่มีน้ำดื่มให้นะคะ อันนี้คือไม่มีต้องซื้อมาเองนะคะ ด้านนี้ก็จะเป็นห้องน้ำพอเข้าไปข้างนี้นะคะ เดี๋ยวดูด้านในก่อนก็จะมีโซฟานั่งเล่น มีโต๊ะ ก็เตียง queen size นะคะ มุมเล็กๆตรงนี้ก็จะเป็นระเบียงค่ะ สามารถออกไปได้ เราไม่เห็นทีวีเลยนะ เราไม่เห็นทีวีนะคะทุกคน เราเพิ่งรู้ว่าเราไม่มีทีวีดูนะคะ นี่ก็จะเป็นตู้เสื้อผ้า ตรงนี้นะคะ ตู้บานใหญ่มาก เอองงอ่ะ ไม่มีทีวี แต่มีอินเทอร์เน็ต มี Wi-Fi นะคะ แล้วก็มีไดร์เป่าผมให้ใช้ แล้วก็จะเป็นห้องน้ำ ด้านนี้เป็นห้องน้ำค่ะ ห้องน้ำก็กว้างอยู่นะ มี partition กั้น มีผ้าม่าน shower curtain นะคะ มีน้ำอุ่น อุปกรณ์เครื่องของใช้ในห้องน้ำให้ใช้นะคะคน